สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า มาอีกแล้วค่ะ มาอีกแล้วมื้อนี้ค่ะ มาอีกคือแล้วค่ะ มาคือเก่าค่ะ ยายกายลูกอีสานจะพาพี่น้องค่ะ มาสวนค่ะ มานามาสวนค่ะ มาสวนค่ะ เข้าสวนเด้อค่ะมื้อนี้ มานาอยู่แต่ว่าสิเข้าสวนค่ะ ว่านากับสวนอยู่นำกันเนาะค่ะ พี่น้องจ้า ก็เลยพาพี่น้องมาสวนนี่แหละค่ะ เบิ่งบรรยากาศทุ่งนาก่อนเนาะค่ะ ก่อนสิเข้าสวนค่ะ สิมาเก็บผักตำลึงค่ะ พี่น้อง ตำลึงงามอีกแล้วค่ะ เก็บผักตำลึงค่ะ พี่น้องค่ะ ค่ะ ก่อนที่เบิ่งเก็บผักตำลึงเนาะค่ะ ฝากในเด้อค่ะ ฝากกดติดตามช่องยายกายลูกอีสาน ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดระฆัง เพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปต่อไปเนาะค่ะ ไปค่ะ พี่น้องจ๋า ไปเบิ่งเก็บผักตำลึงค่ะ ไปค่ะ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะพี่น้องจ๋า บ่เว้าหลายยายห่างค่ะ ไปค่ะ โอ้ย มานำกันอีกแล้ว ไปไสว่างหันคือบ่เห็น เอาเขามาให้กินคือบ่เห็น ไปไสจังมา ไปค่ะ อยู่ข้างถนนหม่องเก่าล่ะค่ะ ย่างไปเลยเนาะค่ะ พี่น้องจ๋า ตำลึงค่ะ โอ้ย อยู่ข้างบนมันกะ คุณค่ะ งามค่ะ ให้กะสิเก็บลงมาข้างบนลงมาแล้ว ดึงลงมา ตำลึงค่ะ ลวก กินกับป่นก็ได้ค่ะ กินกับป่น กินกับนึ่งปลาก็ได้ค่ะ ใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างคือกันพี่น้อง โอ้ย ยื้อแขนยาวๆ <laughs> สูง มีแดดอยู่ค่ะ มื้อนี้ก็ได้ เริ่มมีแดด ยายกายก็มาแต่เวลาแดดนี่ล่ะค่ะ จักเป็นอีหยัง ถ้าบ่แดดก็บ่มา <laughs> ถ้าบ่แดดก็บ่มา คือว่านั่นล่ะเนาะ สิว่าจั่งใดดี มันว่างเวลานี้เนาะค่ะ เวลาว่างยายกาย มดแดงก็หลายหลายคือเก่า มาใกล้ก็บ่ได้ บ่ต้องไปใกล้เขาดอกค่ะ <laughs> ย้านค่ะ ย้านมดแดง งามงามจ้ะพี่น้อง <laughs> งามคัก แล้วสิขอวางไว้นี่ก่อน ค่ะ วางไว้นี่ก่อนค่ะ เก็บตำลึง ยายกายก็ชอบอยู่เด้ค่ะ ผักตำลึงลวก ชอบบ่ค่ะพี่น้องค่ะ มีคนชอบบ่ ชอบกินคือยายกายบ่ เป็นผักปลอดสารนี่ค่ะ ผักบ้านนอกเฮา ผักปลอดสารพิษ ตำลิน ตำลิน <laughs> โอ้ ก็บ่ถืก ตำลึง ตำลึงริมรั้วค่ะ นี่ค่ะ วางนี่มันสูงนี่ ยายกายสิเอาอัน มีดนะแม่ค่ะ สิเอามีดมาฟันลง นี่ ให้มันลงมาอยู่ต่ำค่ะ ให้มันอยู่ต่ำ ฟันต้นแม่ค่ะ ต้นไม้แม่ค่ะ ที่ผักขึ้นไปนี่แม่ ให้มันลงมาแล้วค่ะ ให้มันอ่อนๆ ไปนำข้างรั้วนี่ค่ะ มันสิบ่ได้สูงเนาะค่ะ มันสิบ่ได้เก็บต้นสูง จ้ะ ให้นี่ก่อน อุ้ย งามคัก สุดยอดเลย สุดยอด สุดยอด หาอยู่หากินเนาะค่ะ ตื่นยามเช้ามา หากิน นี่ล่ะค่ะ ในสวน ในนาค่ะ ของยายกายเองนี่ละพี่น้องจ๋า ตื่นเช้ามาหาอยู่หากิน ตามประสาชีวิตบ้านนอกเนาะค่ะ <laughs> แต่ว่า ย้านอยู่อย่างเดียว ย้านอยู่อย่างเดียว ดูค่ะ นี่ค่ะ อันที่ย้านหลายนี่ เห็นบ่จ้ะพี่น้อง เห็นบ่ แตกแซวๆ ออกมา ดูค่ะ มีแต่ตัวใหญ่ๆ โอ้ย หนีเลย หนีไกลๆ เขาเลย หนีไกลๆ เลย ย้านหลาย ย้านหลายอีหลีอันนั้นน่ะ ลูกหมาน้อยก็จักว่าเป็นหยังกัน ด่างอย่าสะไปรังแกน้องเด้อ เขาอยู่นำเด้อ มาเด้อค่ะพี่น้องจ๋า มาเก็บนำกันจ้ะ มาเก็บนำกันเด้อค่ะพี่น้อง ป้องปาย ทุกผู้ทุกคน หลายค่ะ งามค่ะ เดี๋ยวขอวางไว้นี่อีกจักกำหนึ่ง วางไว้นี่ก่อน <laughs> โอ้ต้นอันนี้แหม แม่ยายกายหักมันออกก่อน ต้นอีหยังก่อนนี่เพิ่นเอิ้น สาบเสือไหมค่ะ สาบเสือ งามงาม มาขึ้นอยู่นี่ เก็บออกไป มดแดง จับตาคน <laughs> จับบนไหนบ่จับเด้จับตากัดพร้อม โอ้ยเจ็บแท้บ่อยเว้า โอ้ย ก็บ่ได้ไปเฮ็ดอีหยังเด้ล่ะ เก็บผักต่างหากพี่เด้ บ่ได้ไปแย่หั่งเด้ ก็ไปกัดคนแย่พุ่นตัว คนบ่แย่มากัดเฮ็ดหยัง โอ้กัด น้องหมาแล้วมั้งด่างเอ้ยด่าง ด่าง มึงอย่าไปกัดน้องเด้อบักด่าง บ่ได้กินข้าวเด้อ บอกยาก มาค่ะมาเก็บนำกันค่ะพี่น้องจ๋า มาเก็บนำกันเด้อจ้า กินกับอัน ลวกกินกับอันอุ้ยค่ะสูงสูงพุ่นแหม ลวกกินกับ <coughs> ป่นเห็ด พี่น้อง ป่นเห็ดละโงก จะไปใกล้เขาไปใกล้เขาแล้วเขา ให้ ต้นสาบเสือมันขึ้นไปสูงๆผักก็ขึ้นไปนำ <coughs> ตำลึงริมรั้วค่ะพี่น้อง มาเก็บนำกัน มาเก็บนำกัน เคยกินบ่ผักตำลึงพี่น้องจ้า กินเป็นบ่ค่ะ ยายกายก็ชอบชอบ เดี๋ยวสิลงไปเก็บเอาข้างล่าง อ้อมลงไปข้างล่าง เก็บข้างบนมาเบิดก่อน อยู่ข้างล่าง อยู่ในสวน ข้างในสวน ค่ะ โอ้ย งามสุดยอด งามคักอีหลีเพีย ดูค่ะ ค่ะพี่น้องจ๋า ตำลึงเด้ค่ะ เดี๋ยวยายกายสิลงไปเก็บข้างล่างจักหน่อยกัน เอาไว้นี่ก่อน เอาค้างไว้นี่ จะตกลงมาเด้อค่ะ คำแพง หลายหลายหลาย งามงาม โอ้ยโอ้ยโอ้ย ตกหลุม <laughs> โอ้ย ย่างตกหลุม ต้นสาบเสือนี่นะ ขึ้นมาอยู่นำ หลายอีหลี เนี่ย สาบเสือ นี่ในสวนเนาะค่ะ หญ้ากำลังหลายค่ะ แล้วสิได้ตัดหญ้า ตัดหญ้าออกแล้วก็สิได้ลงกรีดยางอีกเนาะค่ะ ไปค่ะ ให้เบิ่งว่าได้หลายส่ำใดแล้ว ได้พอไป ได้พอลวกไป ได้พอลวกแล้วไป นี่ก็เป็นฮังมดแดงนี่จ้ะพี่น้อง โอ้ หนอนมันกัด เป็นตามีไข่แท้ฮังนี่ ฮังหน่อยๆ ฮังบ่ใหญ่ดอก จับ <laughs> อู้ ไข่เยอะเลยค่ะ นะ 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 มีไข่อีหลีพี่น้อง มีไข่อีหลี ค่ะ ค่ะ แง่เล่นๆ เออ ไข่ ไข่ เห็นบ่ค่ะ เห็นไข่บ่ มีไข่อยู่ นี่ค่ะ พุ่นน่ะไข่มันน่ะค่ะ พุ่นน่ะค่ะ ไข่ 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 มีไข่ค่ะ มีไข่ โอ้ย อยากกัดดีหลาย <laughs> แง่เลย แง่เลย ชอบกัดดีหลาย พอแล้ว หนีเราเด้อบัดนี้ หนีจากเราเด้อบัดนี้ แง่ฮังเหรอ โอ้ ได้หลายอยู่ค่ะ ดูค่ะ ได้กำบักใหญ่เลยค่ะ พี่น้องจ๋า กำบักใหญ่หลายหลาย งามงาม สุดยอด ตำลึง ตำลึงค่ะ พอแล้วค่ะ พอแล้ว ยายกายก็สิเอาไปใส่ตะกร้า ตะแกรงรถ คือเก่าค่ะ เอารถจอดไว้นี่ ไปเลยค่ะ ไปเลย ไปเลย เออ ค่าไฟมาแล้วตัวนี้ แต่ว่าบ่ได้เสียดอกค่ะ เนี่ย บ่ได้เสียดอก นี่ค่ะ <laughs> ใส่ตะกร้าไว้เลยค่ะ ว่าใส่ตะแกรงหน้ารถไว้แล้วค่ะ งามค่ะ พี่น้องจ๋า งาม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  งามหลาย ค่ะ พอแล้วค่ะ แค่นี้ก็พอแล้วได้หลายแล้วค่ะ มื้อนี้ก็ สิกลับบ้านเนาะค่ะ ได้หลายแล้วค่ะ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ พี่น้องจ๋า โอกาสหน้าเจอกันใหม่ค่ะ